ทุกคนคะเห็นหน้าสดบุ๋มสวยใสแบบนี้เนี่ยบุ๋มขอเล่าเลยว่าก่อนหน้านี้บุ๋มมีปัญหาในเรื่องของเป็นหลุมสิวทั้งหน้าเลยแล้วคือบุ๋มรักษามาเยอะมากใช้ครีมหลากหลายตัวก็ไม่หายขนาดบุ๋มเข้าคลินิกไปเลเซอร์มาแล้วมันก็ไม่หายเป็นเหมือนเดิมแล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าบุ๋มใช้อะไรทำไมหลุมสิวหายผิวหน้าถึงกลับมาสวยใสเรียบเนียนได้ถึงขนาดนี้นี่เลยค่ะบุ๋มใช้ตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะเขาคือ Azanis Scar Serum ลบรอยแผลเป็นนั่นเอง แล้วตัวนี้สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลย ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขามีสารสกัดที่มาจากธรรมชาติ แล้วก็จะมีพวกวิตามินอ
Okay.
e, สารสกัดจากถั่วเหลือง สารสกัดพิเศษจากโกโก้บัตเตอร์ เขาเป็นสูตรออร์แกนิกแท้ 100%นำเข้ามาจากต่างประเทศเลย แล้วตัวนี้นะคะสรรพคุณของเขาก็จะช่วยรักษาหลุมสิวรอยสิวจุดด่างดำริ้วรอยต่างๆ ได้เป็นอย่างดี แล้วตัวนี้ยังช่วยรักษาแผลเป็นใหม่แผลเป็นเก่าที่เป็นมากกว่า 10-20 ปี ใช้อะไรมาไม่หายบอกเลยว่าใช้ตัวนี้แล้วหายอย่างแน่นอน เขายังรักษาแผลนูนแผลผ่าตัดทุกชนิด รอยแตกลาย แผลเป็นอีสุกอีใสหรือว่าแผลเป็นจากโดนน้ำร้อนลวกนะคะ หรือว่าแผลยุงกัด คือเขารักษาได้หมดเลยนะคะ รักษาได้ทั้งผิวหน้าผิวกาย
Okay.
คือทั่วเรือนร่างของเรานั่นเองนะคะ ยังไม่พอนะคะ ตัวนี้ยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะ ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ ช่วยกระชับรูขุมขนยังช่วยสร้างคอลลาเจนใต้ผิวของเราได้ดีอีกด้วยค่ะ
วิธีใช้เราหยดเซรั่ม2หยดก็พอที่ที่เราต้องการ จากนั้นทาและก็นวดเบาๆให้เนื้อเซรั่มซึมเข้าสู่ผิว ซึ่งเนื้อเซรั่มเขาเข้มข้นแล้วก็ซึมไวมาก เราทาวันละ2ครั้งเช้าก่อนนอนหรือว่าตามที่เราต้องการได้เลย ซึ่งหากใช้ครีมตัวอื่นร่วมให้ทา Azanis เบาๆให้ซึมก่อนแล้วก็ทาครีมตัวอื่นได้เลย ซึ่ง1ขวดก็สามารถใช้ได้นาน 1-2 เดือนกันเลยล่ะค่ะ
สุดท้ายนี้บุ๋มต้องบอกเลยจริงๆว่า Azanis Scar Serum ตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะ ใครที่หน้าหมองคล้ำมีจุดด่างดำริ้วรอยหรือว่าหน้ามีหลุมสิวรอยสิว ใช้ตัวนี้แล้วหายไวจางไวสุดๆภายใน 48 ชั่วโมงเลย หรือว่าใครที่หน้ามีรอยแผลเป็นหรือว่าร่างกายมีรอยแผลเป็นอยู่ใช้อะไรมาไม่หาย ใช้ตัวนี้สิคะบอกเลยว่าหายแน่นอน ซื้อตัวนี้ไปใช้แล้วบอกเลยว่าไม่ผิดหวังและก็ไม่เสียเงินฟรีแน่นอนเลยนะ ใครที่สนใจเดี๋ยวบุ๋มก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย